โอ้ยกระดูกมันสิขาดเจ้ากันเลย หมูน้อยเนาะ
ตู้เราเอามาชิมชูหน่อย
หืม
ไม่ตู้แล้วอ่ะมาชิม
แม่นบ่เป็นตู้ เจ้าว่าแม่บุญจัก เฮ็ดเฮ็ด
ตู้แล้วอ่ะมาชิมดูชิมโอ้ยยอมไปซับมาอีกแล้ว ว้าหูก็ได้ยินอีกเลยไว้อีกเลย
ว่าคนนี้มันเข้าค่ายเพิ่นอยู่แล้ว เป็นนั่งเออนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แซ่บบ่ลองเบิ่งเบิ่ง
มันบางเหรอ
หมูหัน
อ๋อ
หมูปิ้ง
เสียงเพิ่น
ว่าจะมาเขียวแล้วฮะ
โดยจับเกี่ยวเลย
<laughs> แม่นเขียวรุดไปจักดิ โอ้ยเนาะ เห็นสองคำแล้วยังไม่ได้คอมเมนต์อย่างเลยเลยนี่น่ะ
เอากระดาษมาแสดงความคิดเห็น
สีนัวๆเข้มๆกรอบ
อืม
ว่าเบิ่งในแล้วข่อยจะไปกินอยู่ด้วย
ๆเขียนอย่างเดียว
ไล่ได้
น้ำจิ้มคุย
ผมไม่เจลโอ้ยเนาะ
ผู้ผู้น้ำบจันผู้สอกใส่เลย
ไก่พวกไก่มาชิเลนไปเอา
ผักจ้า
สวรรค์อีกได้ป่ะนี่
ชวันผู้
ผู้เราไปเอาอยู่สวรรค์พุ่นน่ะ
แต่ชวันผู้
เอาจะภาพ
บ่ได้ไปกินน้ำนกเดี๋ยวน้ำจิ้ม
ผักจะนี่อะไร
<laughs> เลย
มึงเด้อมึงเด้อ
เจนี่ให้อยากกินหมูเลย
เอามา
หลังกล้องแม่น้องเชอกับไล่ไหลได้ทางนี้พี่น้องเอ้ย
คือเราเชิงน้องอย่างแท้ เดินนางใกล้ผู้บ่าวนะ
บ่เชิญมาจักเทื่อนะ
คนเฒ่า
จะหน่อยจะหน่อย เอฟ ซี มันบะเม่กันเอาอีกแล้วไม่ได้
นางรถบ่เป็นหยัง
เอาเฮาก็เป็นแม่ยกเรา อืมเฮาเป็นแม่ยกแล้วได้ <laughs> เฮาบ่ได้เป็นแบบในฐานะผู้แสกผู้สาวได้
การ
เออแผนการเฮาได้
ผู้เฒ่าใกล้เด็กน้อยมันดอกกระชุ่มกระช่วยบ่
<laughs> ว่าแล้วเรายังสาวอยู่เนาะ โอ้
รุ่น รุ่นน้ำบจันสิคอมเมนต์อยู่ทางกัน
เออเราถ้ารอเจ้าคอมเมนต์ได้นะ
ดีๆเด้อดีๆเด้อ
โอ้ รออ่ะดีๆเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่แซ่บกันบ่ได้ดอกเนาะเออ
ต้องไลฟ์ครับอีกได้กี่คอมเมนต์ได้ไหม
กินอะไรครับมันปิดคอมเมนต์เลยมัน ดีเลย
เพราะแต่แต่ว่าน้ำจิ้มมันดีมันจะมันจะออกแนวหวานๆนิดนึงเด้
โอ้ บอลี่แล้วเมื่อเอาเมียแล้วแหละ เรายันเมียบ่ได้กินน้
เออว่าจะบอกเอาไป มันย่อกระโตกมาให้
ยืมไปได้อีโต้นี่
เป็นไง
ำความว่าว่าเราขี้ได้เนาะตะกี้เนาะบ่เหมาะกับหมูเพิ่นว่า
เอาขี้ไล่แต่คุ้มคามเพิ่นว่าเด้
บัดเราซับโดดสวบๆเอา
แซ่บอยู่ แต่ว่า คนละอย่างเนาะ
มันคนละอย่างเหรอ ถ้าน้ำจิ้มมันคือน้ำจิ้มปิ้งเป็ดเด้ แค่
จิ้มคิงเนาะ
ตับมันเลยนี่
สั่ง สั่งดีเหลือเกินนะ
เราอุตส่าห์สิมุกไว้
เดี๋ยวเธอ เธอจะโดนไม่ใช่น้อย
บอกคำว่าบ่พักอะสิอยู่
บอสบอสนี่อันนี้ตับนี่น้องยูรี่มักเนี่ยบาบุญเลย
อ่าสบุนซิมึงดูสบุน
เอาไว้ปันกันไข่เนาะ
เออปันกัน
ปวดนะความบ่
เออมัน บ่กินกินเครื่องในคอเลสเตอรอลขึ้นนะ
เด้อน้องนี่
คอเลสเตอรอลมันช่วงซีเมนต์ย้ำหนังมันพี่แท้
เอาบุญเดี๋ยวพอข่าวมาพี่เลย สิไปเลยเดี๋ยวไปติดกันเลย
บอลี่แล้วมึงเอาเมียแล้วบ่อยู่เราย่านเมียบ่ได้กินหมู
เตรียมจำซีรถด้วยกับอะไรแล้ววันนี้
มามายับมายับมา
บ่เออพอดีไอ้แล้วบางเลย เอาสีเท้าเลย
บอกกันอยู่กับ
อ่าพี่พี่น้องไปกับเขาเพิ่น
เนาะ
เอาเป็นมือกล้องให้สาวใบเฟิร์นเด้อมื้อนี้พี่น้องไว้เนาะ
บริล่างไม่เคยจะว่ากันนะ
สองอันเลย
จองอันเลยบ่
ยังดอกที่เข้ม
บ่มีมือจับหมูแล้วบัดนี้ เฮ็ดอะไรได้บัดนี้ ตอนแรกนะว่าสิขึ้นไปรถแล้วรถลงมาว่าสิได้กินหมู เนาะคือป้อนแน่เลย
สิบุกินข้าวอะไร
มือเลยเนาะ
เออชอบบังหมูกินอยู่ได้เดี๋ยวนี้ ตาย กินเพื่อไว้เถอะ
เท่านี้ผัวเจ้าเท่านั้น
ยอดเยี่ยม
เจนี่อยากซิมหมูอำล่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติธรรมชาติ
มามาตอนอิ่มเนาะ
บอกเขาว่ามาถูกต้องแล้วถ้ามาตอนหิวจริงๆพอกันกิน เออ
คืนมาลงเลยบ่งตรงเลยตอน
จะว่านะบ่ยางย่างไปนั่งมาเจ้าก็รวยรวยเลยเจ้านะ
พอดีถึงโมงที่สุดเนาะ
มามีแต่มาแบบนี้
มามาได้การอยู่ได้การอยู่
ลงถือว่ายำตามแบบ ธรรมดา ใช้คนนี้สิ
ยกสอง
เกทอดพัดถุงถุง
ยกสอง
มันใหม่เด้
เก็บเก็บไป
ผมมานั่งพี่
หมาดคอมา
โอ้ยตามสบายตามสบาย
กองแม่น้องบิวเพิ่นก็สีมัวๆหน่อยหนึงพี่น้องจะเพิ่นเป็นภาษา
ใกล้ผู้บ่าวผู้แพ้ว
แตก เนาะจอเพิ่นแตกแตก โอ้เจ้าภาพเพิ่นก็รับตาพี่พี่อยู่ เอ้าบ่ได้พี่พี่บ่ได้พี่ มันตามา มันตามา เลยเลยเลยเอาเลยเอาเลยขอขาหนึ่งก็พอแล้วมือนี่ เอาไม่เชื่อขาหนึ่งเชื่อไอ้เนี่ยลูกเอาแม่ตู้หาป่ะ ได้มาให้แม่กว่า ซีมเด้มาให้แม่เนี่ย สัตว์สัตว์บ่ฉลาดเนาะลูกเนาะ กินบ่ดอกใส่ปลาเตอร์นะ เออ เอากินข้าวอีกรอบหนึงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปซีมึงหมูปิ้นไปคุณอะสองคนพู
โอ้ยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เบิร์ดพอดีคาเรื่องหิวข้าวได้
เออมันยังบ่ได้กิน
แต่ฉัน ไม่เชื่อไปใช้เราบ่มากินบ่นะ
เออใช้นั่น
พาลูกสาวนอน ไล่ลูกสาว เป็นจังไดป้าอ้าวกล่องเขาเป็ดยังแตกแห้งเลยต้องให้พ่อต้องบีบเปลี่ยนให้ได้นี่
ยังถามว่าเป็นจังไดบ่
โดยแซ่บบ่
แต่ว่าจะสิบอกได้ยังบ่ได้เอาเข้าปาก
แซ่บอยู่นะ
ดินตำนุ่มเปื้อนเบิดหา เดี๋ยวจังจัดการเพิ่น นะพี่น้อง
โอ้ย เต้ติดดี
ลิ้นจี่มาเตรียมซื้อใส่
ฮะ
มีน้องโกมคือกันบ่ลิ้นจี่
ดินจี้ บริสุทธิ์ดินจี้ ใครนี่ได้ถามเองไปใช้หัวหน้า
ไกลบ่ไกลบ่ฮู้ละ
กินบ่ได้
กินมาเลย
มานั่งพี่ก็ได้อะ
มานั่งพี่เด้ออยู่ดิ
ใครท่านได้กินนะ เพราะว่ากินแล้ว พุงบานละงานนี้ มันกระบาลจะได้มาก
โดยขอบใจละลายเด้อ
ขอบใจขอบใจ
โดย โดยเน่เน่กินนะบ่เน่เน่
กินแล้วแซ่บมีงานอย่าง
โทรบอกเลยเด้อ
งานงานบุมีงานกันเขาอยากกัน งานงานงานคิดอยาก
แล้วมาเนี่ยติดต่อไม่ได้เนาะ
เสือเลยขอบใจละลายเด้อเลยเลย
อัน
มี
นอกเรื่องพี่
เลยขอบใจละลายแม่เตอร์เลยสบายดีเลยบายบาย เลย เห็นปะ
แม่ อิ่มเลย เอาได้เอาได้อิ่มบัดเดียว ก็แล้วเฮ้ยบัดเขาออกกันนะเขาบ่ได้อายเขาอิ่มได้ครับ
เดี๋ยวตั้งกล้องบอก
ขัดนี่นะบ่ มาไม่มาไม่
เลย
เด้อ
แต่ก็หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่
หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่
ง่ายๆนะรหัสไวไฟนะ
อยู่
เน็ตบ่แห้งบ่
ได้แล้วได้แล้ว
เออเซ็นไวไฟเอาก็ได้บ่แห้ง
สบายดีเด้อสบายดี เลย
เจ้เพิ่นเอาหมูมาเลี้ยงมื้อนี้หมูมาเลี้ยงหมูนี่บ่
บริยาน
เจ้าได้
บริยานนี่
ใช่ใช่นะแม่อยี่ดีอ่ะ
เพิ่นนั่นอยู่ฮะบ่อยู่
รนทับเลยนะ
น้อยก็ได้
โชคใหญ่
โชคใหญ่รนทับ
บ่บ่เฮ็ดเฮ็ด ล่นทับดีโลไปยังเนาะ
เนาะ
คูณขึ้นแล้วก็ให้บ้าป้องย่างผ่านแล้วก็ย่างหัวลงเลยนะ เอา
ของขวัญบ่
บ่แม่น
มามามา
เครื่องบ่
เติงอยู่บ่เด้อ
หมูหันหมูหันหมูหัน
สบายดีเด้อ
เดี๋ยวย่างบอสย่างมาเลยคอยชุบ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
แซ่บ
เอ้ยประตูได้ซีบ่ประตู
หมูบอกเอาแล้วเห็นไหมกล่อง
กล่องเตะ
แค่พาไปหาหมออีกเลย
ย่างอยู่ได้ให้อยู่กินนี่บ่ยา ตำคกดิน
น้ำจิ้มมัน เพิ่นลืมให้บ่
เดือนน้ำพีได้หนึ่งสั่งค่ะแล้วเคยกินน้ำเหล้าเธอหนึ่ง เห็นมันกรอบคักดีนะก็เลยว่า
ผักอยู่แซ่บอยู่
หมูกินหมู
กินว่ากัน
เนาะ
กินตัวนี้ถาม
เอา
เอาแบบนี้แบบ
สู้บ่
อยู่น้ำสะทองเพิ่นอุ้มไปเมื่อกี้
ตำหุ่งแล้วดิตำหุ่งแล้วแต่ว่ามันก็หึงเติบแล้ว
ขายเครื่องแล้วเนาะ
กินกับ
หมูปิ้นเนาะ
หมูปิ้ง
อุ้ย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 
หมูกินหมู
หมูหมูพันกินหมูละ
ตับมันตับเครื่องในอันนี้นะ
กินข้าว
ไม่ด้วย
โยไม่ถอยเหรอ
ยอมมัน
เอาแล้วมันนั่น
มามา
เด้อผู้ใดข้างนี้ข้างชินเจ้มันก็เอาใจนี่ก็ได้เด้อฮะ
ไม่คือจะมีแต่ข่อยเองนี่แหละ
ไปเด้อพี่น้อง
จักมันแบบได้กัน
ห้องแกก็ไปเลย
จะจมูกเลยนี่
หมูจะเอากลับแล้วบ่ใช่ไหมเนาะ
เพิ่นยังไงเพิ่นยังไงถามว่าเมื่อแล้วบ่เฮ้ยนี่นะ
บ่เห็นน้ำบ่ได้ตารถฉันร่วงร่วง
เดี๋ยวคนตรงไหนยินจ้ะ
เพิ่นใหญ่คน
เออน้ำเข้า
น้ำเขาตะลุด
น้ำเข้า
เอากระย่างไปเข้าห้องน้ำห้องในก็ได้จังมือเอาละบ่อืม
เมียเก่า
เราบ่ได้ยินมาจากปิดประตูไว้คักเช้า
ได้แน่
ได้เลยเนาะหลายบ้าน ปีนเป
แม่น่ะมือตายแล้ว
ใจอินดี้เนาะ
ไปเขตอินดี้เฮาบ่ได้มาบ่
อยากมาเพิ่งข้าวเรียก
แน่
ชวนเพิ่นมา
ใครจะอยู่ห่านโรงเรียนตะคำอืมฮุบมันหนีแล้วจักเราเบิ่งในคลิปบ่ยกเด้อถ่ายคลิปอยู่เนาะ
คำนี้ก็บ่ได้มาแล้วคำเฮานี่กะอยู่เห็นเรามื้อนี้
แบบเดียวกันคำนั่นก็ได้บุ้ยบิ้วบุ้ยบิ้วเออ
ไปปากสิ
เออเอาพี่น้องขี้ชบ
มีคนซื้อบี้นั่นบ่
โอ้ผมบี้นี่บ่ไหวบี้ผมมาชื่อบี้เลยบี้มันเบิดเออบี้ครับบี้
กันมาเบิ้ลรถเห็นบ่
เออใจซิ่ง
กันมาก็เจ้าเก็บเชือกอยู่บนท่านบ่
บอกเอ้ยบางทีไปแจ้งตำรวจมาเอากันรถนี่มา
กินข้าวกัน
รถแต่งเรือผู้เดียว
แต่งแล้ว
บ่บุญก็บ่ป้อง
เลยเลยเลยกินได้เนาะ
แม่นบ่
ว้าข่อยลอง
เห็นตำรวจต้นบอกเอา
ข่อยลองขี่ข่อยคำว่าออกไปถนนนั้นบ่บ่ห้านาทีครับ